พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มาแล้วเปิดแล้ว ตลาดนัดบุญชนะพบกับผมจ่าสิงห์ผู้กองเจ้าเสน่ห์
เดี๋ยวพวกจ่าสิงห์
ครับ
พ่อใหญ่พ้นพันลาวก็มาด้วยนะ มานำกัน
พบกับมหกรรมสินค้าราคาถูก
เดี๋ยว เห็นอย่าง
ทำไมอ่ะมันมีสินค้าถูกๆมากมาย
อ๋อ
อาหารสดอาหารปรุงสำเร็จสินค้าเครื่องใช้ในครัวเรือนเสื้อผ้าแฟชั่นและสินค้าคลองถม
โอ้ของถมมาที่นี่เลยเหรอ
ใช่จ้า
โอ้
พิเศษสุดน้ำมันพืชลดราคา 20-50%
ถูกกว่าท้องตลาดนะเนี่ย
ข่าวดีสำหรับลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยและเลือกซื้อสินค้าในตลาดนัดบุญชนะท่านจะได้รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าราคาถูกมากมาย
ว้าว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 แล้วมีมโหรีหรือเปล่า
เรามีฟรีคอนเสิร์ตและศิลปินรับเชิญพบกับผมจ่าสิงห์ผู้กองเจ้าเสน่ห์และปาทูดอกกระโดนอยู่ที่
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่พลมาด้วยไหมล่ะ
ลูกพลด้วยและมีตลาดคลองถม
ยกตลาดของถมมาที่นี่เลยเหรอเริ่มตั้งแต่กี่โมงล่ะ
เริ่มแต่บ่ายโมงถึง2 ทุ่มทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีแล้วพบกันที่ตลาดนัดบุญชนะหรือบ้านญี่ปุ่นเก่าซอยคลองตันพิกุลหรือซอยสกัด40สนใจติดต่อ 094 467 7200 094 467 7200 อย่าลืมแล้วเจอกันที่ตลาดนัดบุญชนะ
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า